โอ้โดดไปโดดมาแบบนี้
อ่า รอจังหวะบวก
ปักเข้าไปครับเรียบร้อยโอ้โห ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง uprvisionsport ครับกับไฟท์ของซุปเปอร์เล็กที่เพิ่งเอาชนะ haggerty ครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยอองตวนกับลีโอเนี่ยจะมาวิเคราะห์กันแบบช็อตต่อช็อตเลยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง 40 วินาทีเท่านั้นครับอ่ะไปดูกัน แหมโจนาธาน haggerty ก็
ดูมั่นใจมากดูมั่นใจมากๆใช่
มั่นใจเลยอ่ะ ดูมั่นใจเลย เดี๋ยวขยับ
ก็คือต้องบอกว่าปกติชกในไทยใช่ไหมก็คือถ้าชกกับคนไทยด้วยกันก็อาจจะมีฝั่งหนึ่งที่เชียร์อีกฝั่งหนึ่งที่ไม่เชียร์เพราะเชียร์คนไทยอยู่แล้วแต่พอมาชกเมืองนอกเนี่ย มั่นใจแล้วว่ายังไงก็ต้องเชียร์ haggerty อยู่แล้วอืม
จริงๆเป็นพื้นที่กลางนะเพราะว่าอเมริกาก็
อืม
ต่างชาติก็จริงแต่ก็อาจจะไม่ได้เชียร์อังกฤษ 100% แล้วก็ไม่ได้เชียร์ไทย
อ่า
100% ฮะอ่ะ มาดูฮะ นี่ฮะเจอกัน กลางเวทีครับชกในกรงครับรอบนี้ไม่ใช่เวทีมวยฮะเวทีมวยจะเป็นวันลุมพินีเท่านั้นครับอ่ะนี่ฮะ
อ่า
haggerty เปิดเกมขึ้นมาครับเตะขาไปก่อน
สับก่อนเลย
โอ้มีมัดเย็บ
มีหมัดเย็บด้วยแล้วก็มีสเต็ปเข้าออกด้วย
นี่ฮะ
มีการหลอก
superlek เองก็นิ่งครับคือรอดูจังหวะครับโดดไปโดดมาไม่สนครับ
รอสเต็ปของ haggerty เพื่อที่จะบวกหมัดขวา
โอ้โหแต่ชุดนี้ชุดใหญ่ฮะความเร็วของ haggerty ครับโอ้แล้วดูฮะจังหวะดักศอกมาแล้วนะทีหนึ่งฮะสัญญาณเตือนของซุปเปอร์เล็กมาแล้ว
รอสเต็ปอยู่รอสเต็ปเข้าของ
แล้ว
haggerty
โอ้โดดไปโดดมาแบบนี้ปักเข้าไปครับเรียบร้อยโอ้โห
รอจังหวะบวก
นี่แหละไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบเอาจริงๆดูท่าแล้วเนี่ยนับถึง100 haggerty ก็ดูเหมือนจะไม่เอาครับแบบนี้ฮะโอ้เรียบร้อยครับนี่คือการชกของซุปเปอร์เล็กเอาอย่างนี้ผมว่ามันสั้นไป40วิเนี่ยไม่ได้อรรถรสเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันแบบช็อตต่อช็อตดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมซุปเปอร์เล็กถึงดักศอกแบบนี้ได้
ไม่น่าจะลุก
อ่ะเปิดมาครับแหม กลางเวทีเลยซุปเปอร์เล็กแตะมือ เนี่ยจังหวะดูของโอ้โห เปิดก่อนอันนี้คือสังเกตเห็นได้นะว่า haggerty เนี่ยตั้งแต่ต้นเนี่ยแตะมือเสร็จปุ๊บคือเป็นคนออกอาวุธก่อนคนแรกนะ
ใช่ไม่หล่อเลยไม่หล่อก็คือ อยากจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองก่อนเพราะว่าถ้าบางทีเราไม่ออกอาวุธเรารอดูเกมก่อนก็คือคู่ต่อสู้จะได้ความมั่นใจแล้วก็คือใครเตะก่อนได้เปรียบ
มียังคงมีหมัดเย็บต่อไป นะสังเกตดูนะ haggerty แกจะมีลูกหลอกเวลาจะเข้าทำอะไรทีเขาจะมีลูกแบบกระตุกกระตุกหลอก
อ่า ใช่ใช่
คือทำให้คู่ชกเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะออกหรือยังไม่ออกไม่ใช่โดดเข้าไปทำเลย
อ่า สเต็ปอาจจะเป็นรูปแบบว่าสเต็ปเข้าออกเหมือนมวยสากลสมัครเล่นเนาะ
มีเตะขาพลาดไปเล็กน้อย superlek เองก็รอครับโอ้โห
เนี่ยแต่ดูจังหวะนี้คือจากจังหวะก่อนก็คือ haggerty step เข้าออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยซุปเปอร์เล็กก็คือ ตั้งหลักรอเลยก็คือปักหลักรอเลยว่าถ้า
ใช่
step เข้าเมื่อไหร่ก็คือจะบวกทันทีเลย
ก็คือเหมือนกับว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็จับทางถูกแล้วว่าเอ้เขาจะรอจังหวะโดดเข้าเนี่ยรอบวกเลยปักหลักรอเลย
อืม ใช่
โอ้แต่ดูฮะเอาจริงว่าจังหวะนี้ผมว่าไอตัว haggerty เองอะทำได้ดีเพราะว่าชุดแรกเนี่ยไม่โดนแต่เขามีลูกตามอย่างถ้าเป็นแบบ
อืม อืม
muaythai ทั่วไปเราจะคุ้นชินกับการออกอาวุธแค่ครั้งสองครั้งแต่ดู
อ่า
haggerty นี่ออก1-2ไม่โดน3 4 5 6 ไปต่อเลย
ออกเป็นชุดต่อเนื่องใช่
แล้วดูฮะซุปเปอร์เล็กก็ยังคงมั่นใจปักหลักรอฮะนี่ฮะสัก
เห็นไหมปักหลักรอแล้วก็บวกเลยใช่
บวก อันเนี้ยคือสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าเขาทำการบ้านมาจังหวะเนี้ยก็คือรอละอันแรกเนี่ยบวกไปแบบนึงละ
อืม
ลูกที่สองเนี่ยขอบวกเป็นศอก นี่เดินบ้างมีเดินขู่บ้างเอา แต่เอาจริงๆตัว haggerty ทำได้ดีในเรื่องของ footwork การขยับร่างกายนะเขาไม่เป็นเป้านิ่งเลยทีเนี้ยมันแปลว่าตัวซุปเปอร์เล็กเองเนี่ยรู้เลยทำยังไงก็ได้ให้ตัว haggerty เนี่ยพยายามที่จะโดดเข้ามาออกอาวุธเพื่อที่จะดัก โอ้แล้วเรียบร้อยนี่ศอกนี้เลย
นั่นแหละ
ศอกนี้เลยเอาจริงเหมือนที่บอกเลยนะคือมีการขู่เข้าไปเดินทำยังไงก็ได้หลอกให้คู่ชกเนี่ยเข้ามาทำแล้วปักหลักรอเลยตั้งแต่ต้นก็คือทำแบบนี้เลย
เดินเข้ามา ก็คือ40วิรู้เรื่อง ประมาณนั้น
โอ้โหมาดูกันอีกรอบฮะ ศอก 50,000 เหรียญเนี่ย โอ้ดูจังหวะจะเข้าจะเข้ายึกยักยึกยักรอปักเข้าไปครับ
ตอนแรกนึกว่าเป็นหมัดนะเหมือนจะเป็นหมัดแต่ว่าดูไปดูมาเป็นศอกเนาะ
โอ้แต่ประเด็นคือเจอทาง haggerty คือนิ่งเลยนะตอนแรกก็ดูท่าว่าเอ๊ะมันก็โดนเต็มแหละแต่ว่าน่าจะลุกได้แล้ว
ใช่
แกไม่เอาเลย
ก็อาจ
ศอกเดียวไม่เอาเลย
จะมีหัวฟาดพื้นด้วยบางทีไม่ใช่แค่การโดนอาวุธก็คือเวลาล้มลงไปหัวฟาดพื้นแล้วก็เหมือนน็อกแบบสองเด้งเลย
โอ้กลับกลายเป็นว่าซุปเปอร์เล็กสำหรับครั้งนี้นี่สบายครับค่าตัวเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่าโบนัสเนี่ย1.8 ล้านชก40วิเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันตกอยู่วินาทีละ 45,000 บาท
ขอชกบ้างได้ไหมนี้กลับมาชกดีกว่า
โคตรคุ้มเลยเอานี่รุ่นคุณนี่ รุ่นนี้
แต่ผมขออาร์ตี้ผมก็ไม่เอาซุปเปอร์เล็กผมก็ไม่เอามีตัวอื่นไหมให้ผมชกอ่ะ
65 โล นี่แบบคนที่แบบ <laughs> ดูแบบขาเป๋ขาเป๋ให้ต่อยนะไหมอ่ะเห็นมาสุดท้าย
ใช่ไหม
ทุกคนเนี่ยกังวลเรื่องของการเดินทางของซุปเปอร์เล็กว่าไอ้ไปอาทิตย์เดียวมันจะ
อ่า
jet lag จะมีปัญหาอะไรไหมในช่วงปลายๆยก3 4 5อย่างเงี้ย
อ่า ก็คือไม่มี40วิจบ
ก็คือไม่ต้องกังวลนะ
ได้กลับบ้านละ ก็คือ40วิก็คือไม่เจ็บตัวแล้วก็เที่ยวต่อได้ด้วย
จริง
สบายเลย
อ่ะนี่คือ fight ของซุปเปอร์เล็กเอาเป็นว่าคิดว่า fight ต่อไปของซุปเปอร์เล็กเนี่ยควรจะไปชกกับใครยังไงคอมเมนต์มาบอกแล้วกันครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง uprvisionsport ด้วยครับ